24 กรกฎาคม ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 54 สวัสดี FC ผู้ติดตามช่องของป.ปลาทุกๆคนทุกๆท่านฮะ ทั้งท่านหญิงแล้วก็ท่านชาย บรรดาชาวนักสะสม บรรดาชาว YouTube ทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้ เป็นวันที่ 24 กรกฎาคมปีพ.ศ. 2565 ป.ปลามาจัด EP ขายเหรียญฮะ ก็เป็น EP ที่ 54 แล้วนะท่านผู้ชม ก็ได้รับการต้อนรับจาก แฟนๆรายการผู้ติดตามช่องของป.ปลานี้ก็ขยับตัวขึ้นเดินหน้า ก็ถือว่าได้เปอร์เซ็นต์น้อย แต่ก็ถือว่าดีฮะสำหรับช่องของป.ปลาเนาะก็ยังมีแฟนๆรายการนั้นเห็นแล้วก็ให้การต้อนรับมาตลอดถึงแม้ว่าจะจำนวนน้อย แต่ก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับช่องของป.ปลา ทักทายกันไปพูดคุยกันไป แล้วก็ดูเหรียญกันไปนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ไม่มีเหรียญเด็ดๆสักเท่าไหร่แต่ท่านผู้ชมนะ มีอยู่ไม่กี่รายการเองประมาณนี้แหละฮะนะประมาณนี้ ก็ใครอยากได้ก็เดี๋ยวป.ปลาจะทำการจำหน่ายขายออกไปเลยเนาะเพราะว่า เวลาของแต่ละคนแต่ละท่านนั้นก็อาจจะมีไม่มากแต่ละวันยิ่งเป็นช่วงเช้าช่วงที่ป.ปลาจัดจำหน่ายขายเหรียญเนี่ยไม่มั่นใจว่าแฟนๆต้องไปทำงานกันหรือเปล่าสำหรับงานประจำก็เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะขอบคุณทุกๆคนทุกท่านนะที่ให้การติดตามช่องของป.ปลาแล้วก็ขายเหรียญให้กับช่องของป.ปลาโอเคนะท่านผู้ชม EP นี้ป.ปลามาจัดจำหน่ายขายเหรียญฮะ เราเริ่มกันจาก3แถวแรกนะท่านผู้ชม3แถวแรกนั้นเป็นเหรียญ1ใน61วาระนะฮะ แต่ว่า จะหา61วาระมาแบ่งปันนั้นก็ ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากป.ปลาก็เลยมาตัดสินใจว่านำวาระที่ไม่ซ้ำเท่าที่จะจัดได้ มาจัดชุดนะฮะ ก็คือมีกันอยู่3ชุดชุดละ7เหรียญนะท่านผู้ชม3ชุดชุดละ7เหรียญไม่ซ้ำวาระนะฮะไม่ซ้ำวาระ ประมาณนี้นะฮะ ใครที่เคยได้ไปแล้วก็จะพออ่านทางออกนะว่าอ๋อไม่ซ้ำวาระวันนี้มีอยู่3ชุดชุดละ7เหรียญใครอยากได้นะฮะ ใครอยากได้ก็ไลน์มาพูดคุยกับน้องแอดมินวันนี้ป.ปลาขอข้ามทางด้านราคาทั้งหมดเลยนะฮะป.ปลาทำหลายรายการเนี่ยบางวันจำไม่ได้ฮะแต่ว่า3ชุดนี้ก็เหรียญหนึ่งก็ไม่เกิน 17-18 บาทนะฮะเพราะว่าเราจัดชุดเนาะเราต้องมาคัดแยกอะไรประมาณนั้นก็อย่างที่เคยบอกไปพอได้ค่าแรงน้องเขา ค่าแรงเด็กๆไปเนาะก็แบ่งปันกันไปฮะ ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวไงก็ไปคุยกับน้องแอดมินอีกทีนึงแล้วกันท่านผู้ชมฮะจบละ3ชุดเนาะต่อมาฮะ ป.ปลาขอเรียกว่า นี่คือเหรียญวาระของพระราชินีนะฮะหรือว่าพระพันปีหลวง แสงอาจจะน้อยนะท่านผู้ชมเนาะแต่คิดว่าคงพอมองเห็นฮะ มีอยู่นะฮะมีอยู่1 2 3 4เพราะว่ายังมีหลายคนหลายท่านนั้นขอให้ป.ปลานั้นนำมาขายมาจัดโอเคเนาะก็มีอยู่4เหรียญใครอยากได้ฮะใครอยากได้ ก็ลองดูนะฮะต่อมาฮะก็เป็นเหรียญ2พระองค์1 2 3 4ก็4เหรียญเช่นเดียวกันเนาะใครอยากได้ไลน์เข้ามานะฮะ ของเข้ามาไม่เยอะท่านผู้ชมถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่นะฮะแต่ว่าก็พอออกไป EP นึงแล้วเนี่ยกลัวเหรียญจะตามมา โอเคนะเนาะก็มีเท่าไหร่เราก็แบ่งปันกันเท่านั้นไปก่อนดูเพลินๆเนาะดูเพลินๆลองดูนะฮะนี่4เหรียญ แล้วตรงนี้อีก4เหรียญ อ่ะ ลองดูฮะใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามาพูดคุยกับน้องแอดมินต่อมาฮะเป็นตัวติดเป็นเหรียญติดฮะ1 2 3 4ประมาณ5เหรียญท่านผู้ชมเหรียญติดอันดับที่ป.ปลาจัดไว้ ทั้งหมดทั้งมวลก็ราวๆ14วาระ ที่มีราคาสูงกว่าด้านบนนะฮะ ทั้งซื้อแล้วก็ขายลองดูนะฮะ ลองดูนะฮะนี่คือเหรียญ50 ปี คณะกรรมการ การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ อ่ะเหรียญนี้ใครอยากได้นะฮะเหรียญละ60 บาทอันนี้ป.ปลาพอจะจำได้อยู่นะถ้าเหรียญหลักๆเนาะก็นี่อีกอ่ะรู้สึกจะเป็นของพระพี่นางเธอนะฮะ แถวนี้เป็นตัวติดนะท่านผู้ชมเป็นเหรียญติดนะฮะ ใครอยากได้ฮะก็ไม่เกิน 70-80 บาทหรือยังไงก็ตามสภาพเดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องแอดมินเนาะป.ปลาจะย้ำเสมอฮะเพราะทางด้านราคาเนี่ยอยู่กับน้องแอดมินเขาด้วยนะฮะป.ปลาไม่อาจตัดสินใจคนเดียวได้เพราะเป็นเหรียญเนี่ยเหรียญป.ปลาเคยบอกเสมอว่าเหรียญพศเดียวกันวาระเดียวกันแต่สภาพไม่เหมือนกันโอเคเนาะ ก็ต่อมาฮะอ่ะรู้สึกว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคมนะเหรียญนี้ก็มี ผู้ติดตามได้ถามหาอยู่เรื่อยๆนะฮะ ก็นานๆจะได้เข้ามานะท่านผู้ชมเนาะก็ลองดูจังหวะได้ฮะใครไลน์ก่อนก็ได้ก่อนไปเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ใครที่ยังไม่ได้ก็ป.ปลาก็ แนะนำให้ใจเย็นรอก่อนนะเพราะเป็นของหายากของสะสมเนาะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหาง่ายมีกันปั๊บปั๊บปั๊บก็คงไม่มีราคาท่านผู้ชมฉะนั้นก็เป็นการช่วงชิงกันสนุกสนุกไปของหายากก็จะมาน้อยของหาง่ายก็ไม่รู้จะสะสมไปทำไมใช่ไหม <laughs> ประมาณนั้นเนาะก็ใจเย็นเนาะต่อมาฮะต่อมาก็100 ปีหรือเปล่าฮะ100 ปีกรมบัญชีกลางป.ปลาไม่มั่นใจเนาะประมาณเนี้ย120 ปีหรือเปล่าฮะกรมบัญชีกลางโอเคนะฮะใครอยากได้ใครอยากได้แล้วก็สุดท้ายมาจบที่ธนาคารไทยแห่งแรก10 บาทครุฑนั่นเองอ่ะมีอยู่2 3 4 5 เหรียญฮะ5 เหรียญใครอยากได้ฮะโอเคเนาะ ท่านผู้ชมฮะ อ่ะเป็นเหรียญที่ ท้ายที่สุดนะฮะ ปัจจุบันวันนี้ก็มีการซื้อขายเกินหน้าเหรียญ โดยปกติสมัยก่อนเนี่ยท่านผู้ชมก็ยากมากครับเพราะมียอดจำนวนการผลิตเนี่ยถ้าหลัก2 ล้านหรือว่าล้านหนึ่งขึ้นไปเนี่ยถ้าสมัยก่อนๆนี่ขายกันไม่ได้ท่านผู้ชมขายไม่ได้นะฮะ อาจจะมีตามแผงเหรียญบ้างแต่ก็ไม่โจ่งแจ้งไม่ชัดเจนเหมือนช่อง YouTube มาทำนะฮะฉะนั้นเหรียญนี้ ปอปาอีกช่องหนึ่งที่นำมาทำการซื้อขายแล้วก็ค่อนข้างจะประสบผลสำเร็จนะ แต่ก็ถือว่าไม่มากเพราะปัจจุบันนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีหลายๆสิ่งหลายอย่างมาบวกลบคูณหารฮะรวมทั้งเศรษฐกิจโลกแล้วเนาะก็ ไม่เป็นไรฮะสู้ๆกันต่อเหรียญนี้ฮะอ่ะ เป็นคุดผาฮะไม่น่าจะเกินราคาเท่าไหร่เอ่ยฮะประมาณ 60-70 ไหมเดี๋ยวน้องเขาบอกทีนึงเนาะแล้วก็เป็นคุดเฉียงปีพ.ศ. 2522 แล้วก็ปีพ.ศ. 2520 โอเคนะฮะจบอีกหนึ่งรายการเนาะใครอยากได้ก็ไลน์เข้ามานะฮะไลน์เข้ามาพูดคุยกับน้องแอดมิน โอเคท่านผู้ชมฮะต่อมาฮะ ท่านผู้ชมฮะที่จริงแล้วเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะฮะ สำหรับเหรียญ นิกเกิลไม่ว่าจะเป็น5 บาท10 บาท หรือว่า20 บาทปอปาทำรายการแค่นี้นะฮะ3ชนิดราคานิกเกิลก็คือเป็นเหรียญวาระนะท่านผู้ชมที่จริงเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะฮะ โดยเฉพาะ เหรียญ20 บาทเนี่ยถึงแม้ว่า เราจะได้ข่าวมาว่า ราคาไม่สูงเพราะผลิตออกมามากผลิตออกมาหลายวาระมากถึง72วาระก็จริงแต่ว่าท่านผู้ชมฮะถ้าใครสามารถจับทีละเหรียญ2เหรียญทีละวาระ2วาระไปสะสมได้ครบเนี่ยปอปาคิดว่า เป็นที่น่าภูมิใจมากนะฮะขนาดตัวปอปาเองยังไม่เจอเก็บเป็นชุดได้เลยท่านผู้ชมนะเพราะว่าเมื่อก่อนเขาก็เก็บตัวเงียบนะฮะก็นี่แหละมามีช่วงที่ปอปามาทำเหรียญนี่แหละนะ กับช่องอื่นๆที่เกิดขึ้นมาใหม่เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะทุกวันนี้ใครก็ทำ YouTube ซื้อขายของกัน อย่างช่องปอปาก็มาซื้อขายเหรียญยาวไปเลยท่านผู้ชมที่จริงน่าเก็บสะสมนะสำหรับเหรียญ20 บาทนิกเกิลโดยเฉพาะเหรียญ ใหม่ๆถ้าใครมีโอกาสนะฮะ อย่าง2วาระนี้ก็ผลิตออกมาเยอะท่านผู้ชม นะ ผลิตออกมาเยอะก็จริงแต่ว่า ถ้าใครจะเก็บนะฮะก็รีบเก็บเพราะว่าสภาพใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวไม่นานก็จะกลายเป็นสภาพเก่าเนาะประมาณนั้นฮะ ก็ ใครอยากได้ฮะ มีอยู่2วาระเท่านั้นเองเนาะ2วาระเท่านั้นเอง เหรียญหนึ่งก็อยู่ที่ราวๆ35-40 บาทฮะไม่มีตลับนะฮะแต่วันนี้ปะปา มีโอกาสก็จะจัดใส่ตลับไว้ให้เลยฮะ เพราะว่าเหรียญที่สภาพผิวดีเนี่ยปะปาก็อยากจะรักษาสภาพผิวไว้ให้ กับใครหลายๆคนที่มาแบ่งปันเหรียญนะฮะถ้ามีโอกาสนะท่านผู้ชมมีเวลานะฮะเพราะว่าเหรียญเนี่ย เป็นเหรียญใหม่นะฮะถ้าเราไปใช้มือจับต้องบ่อยๆเนี่ยไอฮะไอความชื้นจากมือจากตัวของเราเนี่ย จะไปสัมผัสผิวเหรียญเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าท่านผู้ชมแต่เมื่อความชื้นจับที่ผิวเหรียญแล้วนะท่านผู้ชม ยิ่งเรามาใส่ตลับคราวหลังหรือใส่ถุงพลาสติกไว้เนี่ย เขาจะไปทำปฏิกิริยาของเหรียญที่ขึ้นร่องรอยได้เร็วแล้วก็กลายเป็นเหรียญหมองเหรียญค้ำเริ่มจับสนิมขี้ไคลดำอะไรประมาณนั้นฉะนั้นก็เป็นไปได้ปะปาก็จะใส่ตลับไว้ให้ ถ้ามีโอกาสโอเคนะเนาะก็เหรียญละ40 บาทพร้อมตลับนะฮะถ้าอยากได้เนาะก็ประมาณนั้นถ้าใครมีแล้วก็ดูเป็นเพื่อนปะปาไปแล้วกันเนาะ ท่านผู้ชมเหรียญละ40 บาทนะฮะมีอยู่2วาระเท่านั้นเอง <laughs> ต่อมาท่านผู้ชมฮะมีใครอยากได้ไหม ปะปาก็เห็นว่าเป็นเหรียญถามว่าเป็นเหรียญก็คือเหรียญโบราณแล้วนะสำหรับ เหรียญ ชุดสตางค์ปีพ.ศ. 2500 ที่ใส่ตลับเนี่ยท่านผู้ชมไม่ผ่านการใช้งานนะฮะแต่ก็ผ่านมาหลายปี อาจจะเป็นเก่าเก็บแล้วแหละ ปะปาเคยบอกเสมอว่าเหรียญถ้ายังไม่นานเกินไปก็จะเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานดีสุดต่อมาก็เป็นเก่าเก็บเพราะว่าอายุ แตกต่างกันเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคนะฮะ ก็ประกอบด้วย1ชุดก็ประกอบด้วย5สตางค์10สตางค์25สตางค์แล้วก็50สตางค์ ประมาณนี้นะฮะเหรียญสตางค์ท่านผู้ชมก็ไม่ผ่านการใช้งานมีอยู่2ชุดนะฮะมีอยู่2ชุดเผื่อใครอยากได้เนาะ ก็ปะปาคิดว่าโดยปกติเนี่ยเขาผลิตออกมาเยอะ สำหรับนักสะสมก็หาพบเจอได้ง่าย ซื้อหามาเก็บได้ง่ายแต่สำหรับประชาชนชาวไทยที่อาจจะอยู่ตามต่างจังหวัดตามตัวอำเภอตามชนบทเนี่ยก็อาจจะพบเจอสักเหรียญหนึ่งก็ค่อนข้างจะยากปะปาก็เลยลองมาทำดูฮะปะปามีเก็บไว้อยู่นะเนาะก็ลองมาทำดู ชุดหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ท่านผู้ชมนะสภาพอันนี้ก็ใส่ตลับก็คือไม่ผ่านการใช้งานหรือใครที่อยากลองไปเก็บสะสมเล่นๆนะอันนี้สภาพผ่านการใช้งานนะปอปาก็เป็นช่องนำเสนอแล้วก็ซื้อขายฮะเป็นเรื่องธรรมดาต้องโฆษณาขายสินค้าใครอยากได้ฮะถ้ามีเก็บสะสมไว้แล้วก็แล้วไปเนาะแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีอ่ะอันนี้ราคาไม่แพงนะฮะไม่แพงเพราะตัวหลักๆเลยก็น่าจะเป็นเหรียญนี้นะฮะผลิตออกมาน้อยสุดแล้วเนี่ย5สตางค์ท่านผู้ชมแต่ก็ยังมากในวงการนักสะสมนะฮะ6ล้านเหรียญหลังจากนั้นมาก็13ล้าน18ล้าน20ล้านว่ากันไปสำหรับตรงนี้นะฮะ โอเคนะ จบแล้วเนาะมีอยู่4ชุด ไม่ผ่านการใช้งาน2ชุด ผ่านการใช้งานอีก2ชุดภาพดูเหมือนจะเบลอๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวปาดึงกล้องไกลนิดนึงก่อนเนาะ ท่านผู้ชมฮะ ตรงนี้2แถวนี้ก็เป็นเหรียญ1บาท1ใน16วาระฮะที่ผลิตออกมามากแล้วก็ยังหาพบเจอกันได้ง่ายสำหรับ16วาระก็มีตัวหลักๆที่ปาสร้างขึ้นมาก็ประมาณ 1วาระ2วาระประมาณ 3-4 วาระนะฮะ 3-4 วาระที่ป.ปาประกาศรับซื้อ สูงกว่าเหรียญวาระย่อยๆสำหรับ1บาทที่ระลึกนะฮะอ่ะโอเคนะป.ปามีอยู่ประมาณไม่กี่เหรียญใครอยากได้ฮะเหรียญละ8บาทเท่านั้นเองเมื่อวานนี้มีคน ไลน์เข้ามาจับจอง กันค่อนข้างหลายคนเลยฮะขอบคุณมากนะฮะที่ยังเห็นคุณค่าของเหรียญ1บาทที่ระลึกโอเคนะฮะไม่ผ่านการล้างนะฮะ ไม่ผ่านการล้างเนาะก็ปล่อยไปเดิมๆเลยซื้อขายกับป.ปาไปเดิมๆนะฮะ โอเคนะใครอยากได้นะเหรียญละ8บาทจำได้ตรงนี้ <laughs> ต่อมาฮะอ่ะก็เป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ง่ายฮะระบบ9ล้านเหรียญ5ล้านเหรียญเลยทีเดียวสำหรับเหรียญ5บาทที่ระลึก เนาะ เชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยมีฮะมีแน่นอน เพราะว่าจำนวนการผลิตเยอะ แต่ป.ปาก็มีแฟนรายการเนี่ยผู้ขายเหรียญเนี่ยส่งมากับเหรียญตัวหลักๆนะฮะอย่างส่งเหรียญหลักมาอย่างเงี้ยก็ขอฝากอย่างนี้มา ฝากอย่างนี้มาฝากมาวันหนึ่ง10ท่านท่านผู้ชมมาท่านละ10เหรียญลองดูเถอะเนาะ แล้วถ้าเกิด มีหลายๆท่านนะลองประเมิน ลองดูนะฮะก็ ถือเอาง่ายๆว่าขายออกได้น้อยกว่ารับเข้าเลยฉะนั้นบางชนิดราคาเนี่ยป.ปาขอเบรกนะฮะระดับ9ล้านเหรียญ5ล้านเหรียญอะไรประมาณนี้นะฮะก็รอให้ป.ปาหมดแล้วจำหน่ายขายหมดแล้วบางๆลงเดี๋ยวน้องเขาก็จะรับอยู่แล้วนะฮะ นะแต่ก็อาจจะไม่ทุกคนไปก็อาจจะมีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังในการขายนี่แหละท่านผู้ชมเขาผลิตออกมาเยอะเนาะก็ต้องทำใจแล้วก็เข้าใจนิดนึงเนาะเอาละท่านผู้ชม มารายการสุดท้ายฮะ นี่ฮะเป็นเหรียญที่เขาเคารพรักป.ปามากครับเขารักป.ปาจนไม่อยากจะไปไหนฮะสำหรับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2520 เรือสุพรรณหงส์ฮะ500กว่าล้านเหรียญจำนวนการผลิตฮะ มาอยู่กับป.ปาแล้วบอกไม่อยากไปไหนแต่ป.ปาก็บอกว่าไปเถอะนะไปอยู่กับคนอื่นเขาบ้าง โอเคท่านผู้ชม อ่ะป.ปาก็ขายออก5บาทฮะ ก็ ที่จริงก็เป็นเหรียญที่กำไรน้อยมากฮะไม่ พอกับการทำรายการหรือว่าเก็บมาอะไรประมาณนั้นนะฮะเพราะกำไรเหรียญละบาท2บาทท่านผู้ชมเนาะ เหรียญละบาท2บาทเท่านั้นเองสำหรับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ ไหลเข้ามา บางคนจะส่งเป็น100 200เหรียญให้ป.ปาบอกตรงๆฮะมีเหรียญหลักหรือเปล่าก็ถามน้องไอ้มินมีเหรียญหลักไหมบอกมีอยู่2เหรียญเหรียญหลักถ้ามีเหรียญหลัก2เหรียญแล้วเนี่ยราคาเหรียญหลัก2เหรียญก็60บาทถ้าจะมารับตรงนี้เข้ามาอีกทีละ1,000บาทเนี่ย200 300เหรียญเนี่ยบอกว่าขอก่อนได้ไหมนะถ้าเขาไม่ยินยอมส่งเหรียญเด็ดมาด้วยถ้าเราไม่รับเหรียญนี้เขาไม่ส่งเหรียญเด็ดมาก่อนมาขายก่อนก็บอกข้ามไปก่อนนะเพราะว่าเรามีความจำเป็นจริงๆรับเหรียญเด็ดเข้ามาอย่างเงี้ยท่านผู้ชมนะได้กำไร ร้อยกว่าบาทต้นๆยกตัวอย่างนะฮะอันนี้แมลงนะท่านผู้ชม ได้กำไรนิดนึงแล้วก็ต้องมาซื้อตรงนี้ถ้าเป็นอย่างนี้กันทุกครั้งไปเพราะยอดจำนวนการผลิตมากเลยท่านผู้ชมเป็นอย่างนี้ทุกคนทุกท่านที่มาขายกับช่องของป.ปลาเนี่ย ท่านผู้ชมดูฮะ ป.ปลาก็เท่ากับเอากำไรตรงนี้หลักร้อยกำไรหลักร้อยมาโปะหลักพัน ก็เข้าใจป.ปลาเนาะถ้าน้องเขาบอกยังไม่รับค่ะเพราะว่ามีอยู่ในร้านเยอะในบ้านเยอะเลยเนี่ยก็ต้องเข้าใจนิดนึงเนาะรอโอกาสหน้าหรือถ้ามีทิศทางขายก่อนก็ จำหน่ายขายตรงนั้นไปก่อนนะช่วยๆกันเนาะ ช่วยๆกันการซื้อขายก็ย่อมเกิดกำไรเพื่อมาประคองไม่ว่าจะสาขาอาชีพอะไรไม่มีท่านใดอยากขายของแล้วขาดทุน ขายของแล้วไม่มีกำไรอันนี้ป.ปลาจะมาให้รายละเอียดสำหรับการซื้อขายเหรียญหลังจากจบการถ่ายทำวิดีโอการขายนะท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้พูดคุยนานเหลือเกินเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ EP นี้เป็น EP ที่54แล้วนะฮะสำหรับวันที่24 กรกฎาคมปีพ.ศ. 2565 ขอบคุณสำหรับท่าน ทุกๆคนทุกท่านที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญกับช่องของป.ปลาไลน์เข้ามานะฮะเหรียญไหนพอจะ ถูกใจต้องตาเอาไปเก็บสะสมเนาะ คลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณและน้องๆทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ